บอล Thaileague แข่ง สามลีกเนี่ย ถ้าสมาคมไม่เอาเงินส่วนที่สปอนเซอร์ไปจ่ายค่ากรรมการ ทั้งกรรมการในสนามทั้ง วี เอ อาร์ ทั้งการถ่ายทอด หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันเนี่ย หรือเจ้าหน้าที่จัดการแข่งขันเนี่ย ไม่มีถ่ายทอดเนี่ยสปอนเซอร์เขาไม่ให้ตังค์แล้ว เพราะคุณไม่ถ่ายทอดแล้วฉันจะให้ตังค์ทำไม เห็นไหม เพราะฉะนั้นเงินเงินที่สมาคมได้จากสปอนเซอร์มามันไม่ได้มาที่สมาคมแล้วแบ่งกันกับสโมสรครึ่งหนึ่งแล้วก็แบ่งกับทีมชาติครึ่งหนึ่งมันยังมีองค์ประกอบอีกเยอะแยะหมดเจ้าหน้าที่จัดการแข่งขันสถานที่จัดการแข่งขัน การถ่ายทอดกรรมการ ผู้ตัดสินทั้งในสนามและก็ วี เอ อาร์ เห็นไหมว่าเงินมันต้องไปตรงนี้ถ้าวันนี้ผมบอกว่าผมไม่จ่ายเงินผู้ตัดสินจบไหมการแข่งขันการแข่งขันไม่เกิดสปอนเซอร์ไม่ให้ตังค์ใครเดือดร้อนสมาคมเดือดร้อนลีกเดือดร้อนไหมลีกเดือดร้อนเพราะฉะนั้นก็ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากความตั้งใจเราไม่โทษใคร ไม่โทษสปอนเซอร์ไม่โทษ โรคภัยไข้เจ็บมันเป็น สิ่งที่อุบัติโดยไม่ตั้งใจเพราะฉะนั้น อยากจะให้ สื่อ แฟนบอลเข้าใจว่าสมาคมเนี่ย ไม่ได้ถือเงินไว้เพื่อ มาแจกสื่อเอ้ยแจก ทีมในลีกอย่างเดียวเงินที่ได้มาก็ต้องบริหารให้ทีมชาติ อย่างที่บอกไม่ส่งทีมชาติแข่งได้ไหมไม่ได้ ไม่ให้กรรมการได้ไหมไม่ได้ผมอยู่มา หกเจ็ด ปี ไม่เคยติดค้างเงินกรรมการเหมือนในอดีตเลยสัก รายการเดียว ไปทำหน้าที่เสร็จเบิกเงินได้เลย ไปทำหน้าที่เสร็จทางสมาคมโอนเงินเข้าบัญชีกรรมการเสร็จเรียบร้อย ตูนเป็น สื่อมาก่อนที่ผมจะมาเป็นนายกสมาคมก็รู้ดีว่า สมาคมค้างเงินกรรมการผู้ตัดสินทีปีสองปีถึงจะจ่ายแต่ตอนนี้มันไม่มีไง ใช่ถ้าผมจะทำแบบนั้นก็ได้ โกงกรรมการติดมึงไว้ก่อนปีหนึ่ง เอาเงินมาให้สโมสรได้ไหม ใครจะไปอ่ะ ทุกอย่างมันเข้าระบบแล้วเพียงแต่ว่า เงินที่มาสนับสนุนหรือสปอนเซอร์ที่มาสนับสนุนมันลดลง จากเดิมเคยมีเก้าร้อยล้านสมัยทรูลดลงเหลือ สามถึงสี่ร้อย ล้านเราต้องบริหารตรงนี้ให้ได้